สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters ค่ะ ทั้งใน Facebook The Reporter และใน YouTube The Reporters TV นะคะ พบกับ The Reporters ฐปณีย์มีข่าวค่ะ มากันนะคะที่เรานัดหมายกันว่าทุก2ทุ่มนะคะ ทุกวันตอนนี้เราจะมีรายการของ The Reporters ชื่อว่าฐปณีย์มีข่าวที่จะเอาข่าว ที่เรียกว่าในกระแสที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วก็ข่าวนอกกระแสที่เราจะเอามาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ พบกันใน EP 5 แล้วนะคะ ที่เรามาพบกันตั้งแต่วันแรกนะคะ EP 1 ที่เราอยู่กันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะ คุยกันเรื่องสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งมีการพบกันระหว่างคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และขบวนการ BRN นะคะในวันที่ 6 วันที่ 7 และวันที่ 8 วันที่ 9 นะคะฐปณีย์นะคะ หรือว่าพี่แยมนี่นะคะ อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากมาติดตามรองนายกรัฐมนตรีปานปรีพหิทธานุกรนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาที่ชายแดนไทยเมียนมานะคะ เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าการเปิดศูนย์มนุษยธรรม แก่เมียนมาค่ะ ที่อำเภอแม่สอดนะคะ ก็ตามรัฐมนตรีมา 2 วันนะคะ เรื่องของการจะตั้งศูนย์ในการส่งมอบสิ่งของนะคะให้ กับผู้ได้ผลกระทบจากการสู้รบนะคะในเมียนมา แล้วก็การไปลงพื้นที่ที่ตลาดริมเมย ดูเรื่องของสภาพปัญหาเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาชญากรรมคอมพิวเตอร์ที่อยู่มากตามแนวชายแดนนะคะแล้วเราก็ เรียกว่าไป ดูนะคะภาพนะคะของเขตเศรษฐกิจชเวโกโกและ เรียกว่า KK Park นะคะซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจที่อยู่ในฝั่ง รัฐกะเหรี่ยงของเมียนมาภายใต้การคุ้มครองของกองกำลัง BGF หรือกองกำลังพิทักษ์ชายแดนนะคะของทางเมียนมาเนี่ยนะคะเขาเปิดให้เป็น เรียกว่าเขตเศรษฐกิจและมีนักลงทุนนะคะอย่างเช่นกลุ่มนักธุรกิจจีนแต่ว่า เป็นกลุ่มจีนเทานะคะที่มาเปิดทั้งบ่อนคาสิโนนะคะสถานบันเทิงแล้วก็ล่าสุดนะคะมีการร้องเรียนนะคะผู้ได้รับผลกระทบตกเป็นเหยื่อจากแก๊งสแกมเมอร์นะคะแล้วก็ขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไปทำงานแล้วก็ร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าไม่ใช่แค่คนไทยนะคะมีคนต่างชาติทั้งเวียดนามอินเดียนะคะ ฟิลิปปินส์มาเลเซียและยังมี กลุ่มต่างชาติมาจากแอฟริกามาจากเคนยานับร้อยคนนะคะที่ถูกพาเข้าไปทำงานที่นั่นนะคะ ซึ่ง เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากแล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่การลงพื้นที่ของรองนายกปานปรีก็มีการแบบเตรียมการที่จะกวาดล้างอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เหล่านี้นะคะแล้วก็เกิดขึ้นอยู่บริเวณชายแดนไทย ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยกับฝั่งเมืองเมียวดีของเมียนมานะคะแล้วก็วันนี้เองนะคะฉันเองก็ มีการเดินทางไปที่เมืองเมียวดีนะคะไปดูสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปในรอบ 3 ปีของเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงนะคะและพยายามที่จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ เขตเศรษฐกิจนะคะชเวโกโกแล้วก็เคเคปาร์คเพื่อที่จะมา ทำรายงานพิเศษนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรามีภาพแล้วก็เรามี ข้อมูลอยากให้แฟนข่าว The Reporter ได้ติดตามกันนะคะที่จะมาเปิดโปงขบวนการอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เหล่านี้นะคะ ซึ่งอยากจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้ครบถ้วนแล้วมาพูดคุยให้คุณผู้ชมได้รับชมติดตามกันนะวันนี้นะจริงๆช่วง 2 ทุ่มนะคะเราก็อาจจะมีการพูดคุยแต่ว่าเนื่องจากนะคะเดี๋ยวจะมีภารกิจว5ค่ะมีภารกิจนะคะว5ที่ต้องไปทำงานต่อในช่วงนี้จึงอาจจะมาพบมาทักทายคุณผู้ชมนะคะในช่วง 2 ทุ่มไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอเวลาที่จะไปทำงานเรื่องนี้นะคะแบบเจาะลึกเพื่อที่จะมาให้แฟนข่าว Reporter ได้ติดตามเรื่องนี้กันอย่างครบถ้วนนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะเรามี ข้อมูลนะคะแล้วก็อยากจะเปิดโปงอาชญากรรมข้ามชาตินะที่อยู่บริเวณชายแดน อำเภอแม่สอดจังหวัดตากของเราฝั่งเมียวดีนะแล้วก็ วันนี้จริงๆได้ไปดูสภาพที่เปลี่ยนแปลงในเมืองเมียวดีของพม่าซึ่ง ข้ามแดนไปถูกต้องนะคะผ่านด่านพรมแดนแม่สอดเข้าไปนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงกำลังมีภารกิจว5ค่ะก็เลยจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมได้ไม่นานนะคะเดี๋ยวพี่แอมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะเป็นภารกิจว5ที่ ต้องขอตัวทุกคนก่อนที่จะจบรายการไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะรวบรวมนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาชญากรรมบริเวณชายแดนเนี่ยมาให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างเข้มข้นนะคะแบบ ข้อมูลครบถ้วนอย่าง ชัดเจนเลย นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบริเวณชายแดนไทยเมียนมารวมถึงสถานการณ์การสู้รบค่ะที่ ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ3ปีหลังรัฐประหารเมียนมาทหารเมียนมาทหารพม่าเนี่ยตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงที่เกิดการต่อสู้การรวมตัวกันอย่างหนักของกลุ่มชาติพันธุ์นะถ้าหากว่าใครติดตามปัญหาชายแดนไทยเมียนมานะฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะก็มี กองทัพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะคะหรือสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU นะคะที่เขามีการต่อสู้กันมา70กว่าปีแล้วนะคะ ก็กำลัง ที่จะ มี ความคืบหน้านะคะต่อกระบวนการสันติภาพเมียนมารวมถึงท่าทีของไทยต่อเรื่องนี้น่าสนใจมากทีเดียวแล้วยังไงพี่แอมจะ มาพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้นะคะนัดกันในวันพรุ่งนี้เลยนะคะวันนี้จริงๆต้องขอโทษจริงๆเพราะเดี๋ยวจะมีภารกิจว5ที่จะต้องไปทำงานต่อคงจะไม่สามารถที่จะมา พูดคุยกันในรายการได้นานนะคะเอาเป็นว่าฝากทุกคนนะคะร่วมกดไลค์กดแชร์นะคะสนับสนุนชาวเรา The Reporter นักข่าวของเราลงพื้นที่จริงนะคะสดจริงยิงตรงจากสนามข่าวในการทำข่าวเพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวอย่าง เรียกว่า ถึง กับเรื่องจริงนะคะชาวภูซำผักน้ำรอสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเสร็จจากอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ภูซำผักน้ำที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิแน่ไปติดตามปัญหาของพี่น้องที่ ภูซำผักน้ำนะคะเดี๋ยวรอเรานิดนึงนะคะรอฐปณีย์มีข่าวนะคะ The Reporter เราจะไปลงพื้นที่แน่นอนที่คอนสารที่ชัยภูมินะคะเรื่องของปัญหาเรื่องโรงโม่หินนะตอนนี้ขอเวลาพี่แยมไปทำภารกิจว5นิดนึงแล้ววันพรุ่งนี้กลับมาในฐปณีย์มีข่าวเข้มข้นแน่นอน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะคะแล้วก็ใน Subscribe ใน The Reporters TV ใน YouTube แล้วก็กดสนับสนุนของเราได้นะคะใน The Reporter ทั้งการเป็น Supporter ใน Facebook ที่ต้องมีการสมัครเป็น Supporter เราเป็นรายเดือน แล้วก็ตอนนี้มีช่องทางง่ายๆเลยนะคะที่จะสนับสนุน The Reporter นะคะก็คือช่องทางในเว็บ Spur ค่ะเว็บ Spur เว็บไซต์ Spur เนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าไปในลิงก์ในเว็บที่เราติด เราแปะไว้ในคอมเมนต์เนี่ยนะคะฝากกดเข้าไปนิดเดียวนะคะอยากสนับสนุน The Reporter เราสนับสนุนไปเลยค่ะจำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้ว ชำระตามช่องทางที่ให้ง่ายๆค่ะเพื่อที่ให้เราได้มีนะคะ แรงกายแรงใจและกำลังใจในการมาทำข่าวนะคะให้ทุกท่านได้ติดตามซึ่งข่าวของ Reporter เราเป็นข่าวที่เสี่ยงภัยแล้วก็มาทำจริงในพื้นที่อย่างที่คนเห็นนะคะเป็นภารกิจที่เสี่ยงมากแต่เราก็มีความมุ่งมั่นที่จะ ช่วยเหลือนะคะหรือ ประชาชนหรือว่าสะท้อนปัญหาสังคมที่มันเกิดผลกระทบนะคะในวงกว้างอย่างเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้นะคะเราต้องปราบปรามเลยค่ะมันมาตั้งอยู่ตรงบริเวณชายแดนไทยแล้วก็มันเอาหลอกลวงทั้งคนไทยคนต่างชาติไปทำงานเพื่อมาหลอกคนไทยเราและหลอกคนทั่วโลกอันนี้เราต้องปล่อยไว้ไม่ได้นะคะเราจะมาร่วมปราบปรามเรื่องนี้ไปด้วยกันแล้วก็มาติดตามนะคะ กันที่ The Reporter สนับสนุนเราได้นะคะฝากกดเข้าไปในเว็บ Spur นะคะที่จะแปะไว้ในคอมเมนต์นะคะให้คุณผู้ชมลองเข้าไปนะอยากสนับสนุนการทำงานของเรานะคะช่วยติดตามเราและให้กำลังใจภารกิจที่เสี่ยงภัยของพี่แยมด้วยนะคะแล้วพบกันในฐปณีย์มีข่าวในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อไปทำภารกิจว5แล้วแน่นอนพรุ่งนี้เข้มข้นจริงๆนะคะทุกซอกทุกมุมที่เกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมคอมพิวเตอร์บริเวณชายแดนไทย เมียนมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะเราจะมาเปิดโปงเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ